สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาหุงข้าวด้วยเตาแก๊สนะครับ เพราะว่าหม้อหุงข้าวเสียซะแล้วครับ เมื่อเช้านะครับลงมาทำการหุงข้าวนะครับ ซาวข้าวเสร็จเสียบปลั๊กอ้าว ไม่ติดซะแล้ว ลองเปลี่ยนเตาเสียบดูก็เหมือนเดิมครับ แสดงว่าหม้อหุงข้าวเสียนะครับ หม้อหุงข้าวเพิ่งปีเดียวเองนะครับ เสียซะแล้ว แต่เรามีเตาแก๊สครับ เดี๋ยววันนี้เราจะหุงข้าวด้วยเตาแก๊ส ลองดูครับ ครับ ครั้งนี้นะครับ หุงข้าวด้วยเตาแก๊สนะครับ ก็เป็นครั้งที่สองของผมนะครับ ลองดูนะครับ น่าจะทานได้อร่อยเหมือนเดิมครับหุงข้าวด้วยเตาแก๊สนะครับ ก็เหมือนการหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าปกตินะครับ แต่เราต้องคอยดูนะครับ เตาแก๊สนี่ต้องคอยดูนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำแห้งก็จะไหม้นะครับ เราต้องคอยดูเบาแก๊สนะครับ แล้วคอยเปิดฝาดูเรื่อยๆนะครับ หุงก็ไม่นานนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า นาที น่าจะได้อยู่ประมาณนี้ครับ เดือดแล้วครับ ดูไปเรื่อยๆครับ คอยดูเรื่อยๆว่าน้ำแห้งหรือเปล่าอะไรครับ ยังไม่แห้งครับ เดือดแรงเลยครับ ถ้าลักษณะแบบนี้ไฟน่าจะแรง น่าจะเบาลงมานิดนึงนะครับ เบาแก๊สลงนิดนึงการหุงข้าวด้วยเตาแก๊สนะครับ ก็เหมือนปกติที่เราเคยหุงหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ใช้น้ำในปริมาณที่เราเคยใช้นะครับน้ำเริ่มแห้งไปแล้วครับ คอยอีกสักครู่ครับ อ่า น้ำก็จะแห้งไปหมดนะครับ ข้าวสวยเลยครับ เหมือนหุงข้าว หุงข้าวตามปกติเลยนะครับ อืม สวยน่าดู แต่เราปิดไว้นะครับ เราก็ปิดแก๊ส ให้มันระอุอยู่บนนี้ก่อนนะครับ แก๊สเลยครับ อ่า รู้สึกจะเปิดบ่อยนะครับ ตื่นเต้นนิดนึง หุงข้าวด้วยเตาแก๊ส อ่า เดี๋ยวลองมาดูซิว่าข้าวจะสวยน่ารับประทานไหมครับ สุกไหมครับ สุกนะครับเนี่ย สุก โอ้ ข้าวสวยด้วยครับ ถือว่าใช้ได้ครับ โอ้ ข้าวนี่สวยงามเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ